สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนครพนมสิพามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้อจ้า ให้น้ำเดือดแล้วจั่งใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง แล้วกะพริกลงเด้อจ้า เอาเลยจ้า มาถึงขั้นตอนเอาตะไคร้ พริก หอมแดงเด้อจ้า ข่าลง น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเฮาสิใส่ปลาเด้อจ้า ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปเลย ให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนเด้อจ้า สิใส่ตีนไก่บัดนี้ ปลาลงไปนำเด้อจ้า จองหนึ่ง เฮาสิใส่ตีนไก่ลงไปเด้อจ้า บัดนี้น้ำมันเดือดแล้ว ต้มให้มันเปื่อยๆ เด้อจ้า น้ำเดือดๆ จะเอาลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันจะบ่คาว บ่ต้องคนมันเด้อจ้า ปิดฝาไว้เลย เด้อจ้า ปลาสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สาวนครพนมสิเอาปลาขึ้นมา เอาปลา เอาหมากพริกขึ้นมาตำเด้อจ้าบัดนี้ ตีนไก่เฮาก็ต้มไว้ซะก่อนเนาะจ้ะ ต้มให้มันเปื่อยๆ ซะก่อน พริกเฮาใส่น้อยเดียวเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาซื้อพริกแกงมาแล้ว กระชายบ่ได้ต้มใส่เด้อจ้ะ เพราะว่าซื้อกระชายบดมา เอากระเทียม เอาพริก เอาหอมแดงเด้อจ้ะ ไปโขลกใส่กับปลา ขั้นตอนง่ายๆ เนาะจ้ะ บ่มีหยังหลาย สิเฮ็ดน้ำยากะทิเด้อจ้ะ มื้อนี้ เอาต้มซะก่อน ต้มตีนไก่ให้มันเปื่อยๆ กล้องเป็นมัวๆ แล้วเด้อจ้ะ ตำพริกกระเทียมหอมแดงใส่กันให้มันละเอียดละเอียด แล้วก็ใส่ปลาเด้อจ้ะบัดนี้ นี่เด้อจ้ะ พริกแกงซื้อมากับกระชาย เพิ่นผสมกันมาให้เรียบร้อย ตำใส่กันเลยจ้ะ กระชายเฮาบ่ต้องต้ม เพิ่นเฮ็ดแบบละเอียดมาให้เฮาเลย นี่จ้ะ ก็ตำใส่กันกับหมากพริกที่เฮาต้มจักหน่อย แล้วเฮาก็เอาปลาลงเลยจ้ะ เด้อจ้ะ เอาปลาลงเด้อบัดนี้ เอาปลาโขลกใส่กันกับพริกแกงเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ ตำแล้วเลย จะแซ่บอยู่บ่จ้ะ เด้อ เฮาสิมาผัดเด้อจ้ะบัดนี้ มาเบิ่งขั้นตอนผัดบัดนี้ เด้อจ้ะ ตีนไก่เฮาเริ่มเปื่อยแล้วเด้อพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยๆ จักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ กะทิลงเด้อจ้ะ เอาลงหน่อยนึงก็เด้อ ผัดพริกแกง นี่เลยจ้ะ ผัดให้มันหอมๆ เฮาผัดไปเรื่อยๆ ให้มันแห้งๆ จักหน่อยเลยจ้ะ ให้มันกลิ่นหอมออกมาแล้วเฮาจะปรุง เด้อจ้ะ ผัดแห้งๆ แล้วเราสิเติมน้ำล้างครกลงไปเด้อจ้ะ ผัดส่ำนี้ก็พอเด้อจ้ะ ผัดแล้วบัดนี้เราสิมาใส่น้ำหม้ออันต้มไก่เด้อจ้ะ ต้มตีนไก่ ใส่พริกแกงลงไปนำหม้อเลยเด้อจ้ะ พี่น้องเอาไปเฮ็ดตามก็ได้เด้อจ้ะ ขั้นตอนง่ายๆ บ่มีหยังหลาย เด้อจ้ะ คนจักหน่อย แล้วเราจะเติมกะทิเด้อจ้ะ เอาให้น้ำมันเดือดจักหน่อยซะก่อน ใส่กะทิเด้อจ้ะ ใส่กะทิให้มันมันๆ เด้อ มันจะแซ่บ น้ำยากะทิเนี่ย เราสิปรุงเครื่องแล้วเด้อจ้ะ บัดนี้ ใส่น้ำตาล ผู้ใดมักหวานก็กินหวานก็ใส่หลาย สาวนครพนมมักกินหวานจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยเด้อจ้ะ ผงชูรสเด้อจ้ะนี่ เอามักนัวก็ใส่หลาย มักหลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่นี่ละ ขั้นตอนมันบ่ยากดอกจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ น้ำยา ใส่เลือดเด้อจ้ะบัดนี้ เลือดไก่ ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะ ถ้ามันเดือดเด้อจ้ะเด้อ เด้อจ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า ซิมก่อนเด้อ แซ่บแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง มา ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอมเด้อจ้า สาวนครพนมใส่หอมนำเด้อ เอาปิดแก๊ส สุกแล้วเด้อจ้า มา มา มากินนำกันเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ สาวนครพนมสิกินแล้วเด้บัดนี้ ผักใส่เด้อจ้ะ ถั่วเฮาก็เด็ดใส่แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ไปนี่เนาะ กินคือบ้านเฮา กินง่ายๆ ผักเฮาก็มีหมากถั่วเด้อจ้ะ มีกะหล่ำ แล้วก็ผักอีตู่ ผักชีลาวเด้อจ้ะ ผักหอมเปรย์ นี่เด้อจ้ะ มา สาวนครพนมสิตักน้ำยาใส่ข้าวปุ้นให้เบิ่งบัดนี้ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน เลือดเด้อจ้ะ เลือดลูกชิ้น ราดหลายๆ น้ำซ้ำๆ เด้อจ้ะ มันจั่งแซ่บ มาจ้า มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วเลยเด้อ สาวนครพนมสิไปกิน ฝากช่องสาวนครพนมแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ